สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot เอเดนยิ้มรอเลยเห็นปะเอเดนรู้งาน รู้งานลูกเก่งมาก เดี๋ยวจ่ายค่าตัวเป็นอาหารมื้อใหญ่เย็นนี้กับนม <laughs> โอเค โอเคค่ะยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลยนะคะ มาที่ช่องไข่เหมือนเดิม ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ในกันตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ไข่รีบมาอัดให้ล่วงหน้าเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงคิวอื่นๆ เดี๋ยวมันก็จะโหแบบ late ไปเรื่อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เป็นพลังงานความรักรายธาตุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานของเอจี้ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ความรักราย ธาตุน้ำของคลิปเดือนมีนาคมมาดูกัน ถ้าใครที่มีความเกี่ยวข้องกับธาตุนี้มาดูได้ ก็เช็คดูก่อนนะ คือคุณมีพลังงานของลัคนาหรือราศีหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นกรกฎพิจิกมีนมาดูคลิปนี้ได้หรือว่า คือมันอยู่ที่ว่าคุณอยากดูแบบไหนอย่างเช่นว่า คุณแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันตรงกับการดูแบบ ชาร์ตแบบโหราศาสตร์ไทยอะก็โอเคแต่ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับชาร์ตตะวันตก ก็ดูแบบตะวันตก แต่คือของไข่เน้นตะวันตก แต่ว่าถ้าบางท่านรู้สึกว่าเอ้ยเน้นดูแบบไทยแล้วมันตรงก็โอเคเลยค่ะ เอาที่สบายใจเลย ไข่ไม่ซีเรียสกับตรงนั้นมาเพราะว่าคลิปทุกคลิปมันเป็นคลิป random มาเนาะที่แบบมันแชร์กันหลายๆท่านมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวแบบ person แบบเจาะแค่คุณคนเดียวเท่านั้น โอเคทีนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกคนนะ มาติดตามกันมารับพลังบวกกันนะคะ ก็ไข่จะมีประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมก็คือไข่มีโปรโมชั่นที่เป็นโปรสุดฮอต199 ที่ถามไพ่ด่วนๆถามไพ่แบบ 1-3 ข้อ แล้วก็การอ่านไพ่สั้นๆกระชับแบบประมาณ5นาทีจบ แต่เป็นการจองคิวด่วนๆคือจองคิววันนี้ได้คำตอบวันถัดไปอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นโปรที่คนมาจองเยอะๆมากๆช่วงหลังเลยเพราะว่าใครที่มีเรื่องด่วนๆที่รอคิวนานๆมากไม่ได้ก็จะมาเป็นโปรนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีไพ่อื่นๆอะไรให้ถ้าใครต้องการได้ดูไพ่คุ้มๆก็คือจะต้องเป็นโปรหลักที่เป็นพวกโปรแบบ399 599อะไรแบบนี้รวมถึงโปรไม่อั้นก็คืออ่านไพ่ที่เป็นไพ่รักให้ได้ไพ่พื้นดวง15ใบไพ่รวมแล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะอีกก็คือ3เซต เป็นการอ่านไพ่3เซตอยู่ในโปรหลักคุ้มมากๆเริ่มต้นที่399สำหรับใครที่ต้องการจะส่องดูความรู้สึกใครก็จะเป็นโปรเสริมมีอยู่ราคาเดียวคือ599 2ความรู้สึกนะคะเอาไว้ส่อง feeling โดยตรงว่าใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกอย่างไรกับเราแบบเป็นไพ่พิเศษแบบ deep ลงไป เป็นโปรที่มีความแม่นยำสูงและมีคนชอบมาดู ทีนี้อะมาดูกันนะพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างอ๋อลืมบอกไข่มีประชาสัมพันธ์ก็คือไข่เปิดเป็นทางการแล้วนะคะไข่รับออกแบบวอลเปเปอร์ที่เป็นวอลเปเปอร์ไพ่ทาโร่เสริมดวงราคา 99 บาทเท่านั้นหายากมากไข่ออกแบบแบบฉ่ำๆสวยๆมีคนข้างหลังแบบเบื่อๆดูดิมีคนแบบ <sighs> จะนั่งตรงนี้อีกนานไหมเนี่ยเมื่อไหร่แม่จะเสร็จเนี่ยเบื่อเบื่อจังเลยบ่นก็ยังบ่นไม่ได้ บ่นได้แค่พูดแบบบะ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 ยังพูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดอะไรดีพูดแซงแม่ก็ไม่ได้ด้วย <laughs> มาดูพลังงานกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของพลังงานชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรไหนดูซิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในประจำเดือนมีนาคมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำพลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยซิ พลังงานมี energy มี children ค่ะคือในกองไพ่ children แล้วก็มีไพ่ soulmate แล้วก็มี separation ในกองต่อๆมากันนะแล้วก็มี stay optimistic พลังงานตรงนี้คือรักตรงนี้ของชาวธาตุน้ำคิดบวกให้มากๆ Stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance พลังงานบวกจะดึงคนรักเข้ามาในชีวิตคุณค่ะชาวธาตุน้ำถ้าใครมีพลังงานบวกอยู่แล้วยินดีด้วยแต่ถ้าใครมีพลังงานบวกที่มันแบบ คุณจะมีพลังงานบวกมากหรือน้อยก็ตามแต่ขอให้มาเติมพลังงานบวกอยู่เรื่อยๆขอให้มีการคิดบวกโดยเฉพาะการคิดบวกในเรื่องของชีวิตรักเพราะมันเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างได้จริงๆจากการพิสูจน์ด้วยตัวเองของไข่ที่มีประสบการณ์มาโดยตรง ทีนี้บางคนตรงนี้อาจจะใช้ชีวิตแบบบวกๆอยู่แล้วด้วยไพ่มันเลยมีแบบนี้ขึ้นของชาวธาตุน้ำนะทีนี้ energy ในกองไพ่ของคุณมันมีพวกไพ่ children คือ ธาตุน้ำบางคนคุณอาจจะมีพลังงานสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับพวกอะไรที่เป็นเด็กๆบุตรๆอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นตัวคุณที่มีบุตรหรืออาจจะเป็นตัวคุณเกี่ยวข้องกับใครที่มีบุตรหรืออีกในหนึ่งคือ เป็นพวกรักต่างวัยวัยเด็กหรืออีกในหนึ่งมีพวกพลังงานตรงนี้ที่แบบว่า ความรักหรือคู่รักของบางท่านที่เป็นแบบว่าพวกคุณยังเป็นแบบเหมือนวัยช่วงวัยยังแบบเด็กๆอยู่ หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานรักของคู่รักบางท่านตรงนี้ยังอยู่ในระดับที่แบบว่ายังไม่ได้ไปถึงขั้นไหนมากมันเลยเป็นไพ่ children ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ไหนมาดูพลังงาน energy ไพ่ตรงนี้หน่อยสิ มันเป็นยังไงเอเดนไหนบอกมาซิมันเป็นยังไง บอกหน่อยซิมันเป็นยังไงลูก ดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไรเอ่ย ว้าว ใครมีความรู้สึกว่าตรงนี้ พวกธาตุน้ำบางท่านตรงเนี้ยคุณเกี่ยวข้องกับ soulmate พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานเป็นอย่างไร Oh my god พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานเป็นอย่างไรคะ ว้าว พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ว้าว พลังงานมีอัศวินถ้วยด้วยอ่ะ มันเป็นพวกคนที่เป็นแบบว่า ธาตุน้ำที่มีใครเข้ามา มันเป็นพวกคนธาตุน้ำที่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่คนที่แบบโสดสนิทไปเลย หรือไม่มีใครเลยในชีวิต มันมีอ่ะ มันมีพลังงานของ energy นี้ที่มีใครพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นพลังงานใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นพลังงานเก่าๆสำหรับบางท่านได้ด้วย หรือพลังงานตรงนี้เป็นพวกธาตุน้ำที่ยังรอใครเก่าๆด้วยค่ะ energy ตรงนี้นะ นอกจากนี้มีพลังงานแบบนี้ด้วยเนี่ย สี่ถ้วย มันเป็นพวกคนที่แบบว่ารอพลังงานหรือว่ามี energy บางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องเก่าๆ หรือใครบางคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับจิตบางอย่าง มันยังมีอะไรที่คิดถึงเรื่องอดีตอยู่ตรงนี้ พลังงานมี energy สามถ้วย คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นพวกคนหลายๆท่านตรงนี้เนี่ย ที่ มันรอการ union กับใครบางคน พลังงานมี energy The Fool พลังงานรักตรงนี้เป็น energy ของบางท่านที่อาจจะเป็นพวกรักบางคนที่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรชัดเจนกับใครบางคน พลังงานมีไพ่ The Moon ด้วย บางท่านนี้เกี่ยวก็คือพลังงานนี้เป็นพลังงานมีนเลยอะ เป็นมีนของธาตุน้ำโดยตรงนะคะ คือต้องบอกเลยนะว่า energy แบบนี้มันมีบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวกคู่รักที่แบบว่า อาจจะมีความรู้สึกหรือจิตบางอย่างที่แบบ สัมผัสหรือสื่อหรือเซนส์ถึงกันหรือ เป็นพวกพลังงานที่energy บางอย่างที่แบบว่าถ้าใครที่มีสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนหรือมีสถานะชัดเจนกับใครอ่ะมันอาจจะเป็นเหมือน feel แบบว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงความรู้สึกหรือรู้ความรู้สึกจริงๆของพวกเขาเหล่านั้นได้เพราะมันมีไพ่ The Moon ด้วยทีนี้หมายถึงในกองไพ่นะทีนี้มาดูไพ่ที่เป็นไพ่หลักๆนะคะ Energy ตรงนี้มีไพ่ Lovers และเป็นใบตรงกลางด้วย พลังงานนี้เป็นชาวเมถุนก็คือธาตุน้ำตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนได้แล้วก็มีราศีหนึ่งด้วยที่เป็นไพ่ใหญ่ ไพ่แบบนี้คืออะไรคือไข่ต้องบอกงี้ว่า energy ตรงเนี้ยเป็นชาวธาตุน้ำตรงเนี้ยที่หลายๆท่านตรงเนี้ยคุณเกี่ยวข้องกับ soulmate หรือเกี่ยวข้องกับคู่ คู่ทางจิตวิญญาณหรือพวกคู่ destiny อะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกกัน มันมีพลังงานตรงนี้ค่ะมันมี energy แบบนี้ บางคนตรงนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกันแล้ว ไม่ว่าคุณจะได้อยู่ด้วยกันอยู่ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตกัน แต่พลังงานนี้มีคนที่เจอพวกคู่รักแบบทางจิต หรือ soulmate อะไรแบบนี้ จะ true love จะ soulmate twin flame คือมันมีพลังงานที่มี energy แบบนี้ได้อยู่ตรงนี้แหละ ไพ่มีพลังงาน energy เด็กถือเหรียญด้วย เพราะฉะนั้น ไพ่นี้คือคนบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุดินกับพฤษภมังกรได้ แล้ว energy นี้คืออะไร มันมีคนตรงนี้ที่อยากจะเจอหน้าเจอตัวกันมากๆจริงๆ เอเดน โอเคไหมลูก น่ารักอะตลกอะ ให้ตรงเนี้ยนอกจากจะเป็นการที่หลายๆคนตรงนี้มีความรู้สึกแบบอยากจะเจอแบบ face to face เจอตัวเจอหน้าค่าตาเจอตัวเป็นๆอะไรแบบนี้ต่อกันเนี่ย energy นี้คือเหมือนคล้ายๆกับว่ามันมีพวกคู่รักบางคู่ที่เป็น feel แบบ เขาเรียกว่า คู่รักบางท่านคือมีความแบบความสุขหรือความสนุกสนานในการใช้ชีวิตแบบว่าคบกันได้ใช้ชีวิตแบบคบกันแล้วก็คุยกันไปเที่ยวด้วยกันหรือบางทีแบบว่า กินด้วยกันสนุกสนานด้วยกันไปทำอะไรร่วมกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แบบพลังงานแบบเด็กถือเหรียญนะ มันจะเป็นอย่างนี้ก็มีความสุขไปวันๆอะไรแบบนี้ด้วย มีความสุขไปในแต่ละวัน ทีนี้ energy มีไพ่แบบนี้ด้วยค่ะ Strength คือบางท่านมีเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ หรือชาวราศีธาตุไฟตรงนี้ ทีนี้ พลังงานเนี้ยไข่มีความรู้สึกว่า energy บางคนตรงนี้มันจะมีพวกคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่เป็นพวกคู่อดีตที่มีการวนเวียนต่อกันด้วยแล้วบางท่านตรงนี้จะต้องดิวกับพลังงานของรักที่ยากหรืออุปสรรค พลังงานรักของชาวธาตุน้ำบางท่านตรงนี้จะมี ความยากหรือความแบบว่าอุปสรรค บางคนตรงนี้คุณอาจจะไม่ใช่คนโสดค่ะคุณมีหมายถึงคนคุยคนอะไรแบบนี้แต่บางครั้งคู่รักบางคู่ถ้าคบกันดีมันก็จะมีความสุขดีแต่ธาตุน้ำบางท่านตรงนี้มันจะมีบางคนที่เหมือนเป็น feel แบบว่าสถานะก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากหรือบางคนเป็นพวกอุปสรรคที่แบบว่ามันแบบ มันเหมือนกับการที่จะต้องพยายามดีลกับใครบางคนแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรแบบนี้อีกในหนึ่งคือเป็นพวกชาวธาตุน้ำที่รออะไรเก่าๆกลับมาด้วยเพราะมันมี infinity ขึ้น ไพ่ตรงนี้มันมีความลังเลสถานการณ์บางอย่างในชีวิตรักของชาวธาตุน้ำบางท่านในคลิปนี้มันจะมี feel แบบว่าคุณจะมีความลังเลสงสัยหรือมีความลังเลหรือคำถามกับในเรื่องของความรักของคุณหรือจะมีคำถามหรือสงสัยลังเลกับใคร หรืออาจจะรู้สึกสงสัยลังเลกับใครบางคนว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาอยากจะมีการที่มีสถานะอย่างไรกับเรานะ พลังงานตรงนี้มันจะเป็นยังไง มันจะไปทางไหนอะไรยังไงดีอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานมันมี energy นะ Hangman เนี่ย ไพ่มันมี Hangman เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้คืออะไร คือมันคือเหมือนคล้ายๆกับ feel แบบว่า พวกที่เป็นธาตุน้ำที่จะต้องใช้พลังงานบวกมากๆ เพราะบางครั้งรักมันอาจจะไม่ได้ง่าย พลังงานตรงนี้มันมีชีวิตบางคนที่ยังรู้สึกว่าพลังงานรักมันยัง upside down อยู่ มันยังเหมือนคล้ายๆกับว่าจังหวะมันในเรื่องรักมันยังลุ่มๆดอนๆ มันยังไม่ได้แบบว่าราบรื่นโปรยโปรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วมันมีการรอคอยแบบค้าง ความรู้สึกรอคอยแบบค้างๆกับใครบางคนตรงนี้ด้วย บางท่านตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย คุณรู้สึกเหมือนคุณแบบเจอใครบางคนที่พิเศษ หรือคุณที่เป็นธาตุน้ำบางท่านนี้คุณมีจิตที่ผูกพันกับใคร หรือรู้สึกรักใครมากๆ แล้วมันเป็นการรอคนคนนั้น แต่ในขณะเดียวกันมันมีคนบางคนที่อย่างที่ไข่บอกอะค่ะ มันมีเรื่องราวหลาย story อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไหนไข่มาดูอันนี้หน่อยนะ ไข่ใช้ไพ่พิเศษให้เพราะว่าเป็นไพ่ที่เพิ่งได้มาสดๆเมื่อวาน ขอแอบดูหน่อยว่าพลังงานของคนโสดชาวธาตุน้ำในคลิปนี้ พวกคนรักที่จะเข้ามาหลังจากนี้ของคนโสดชาวธาตุน้ำเนี่ย เขาจะมาหาคุณตอนไหน ดูหน่อยสิ พลังงานตรงนี้ดูหน่อยนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคนโสดตรงนี้ คนรักที่จะเข้ามาหาคนโสดตรงนี้ เขาจะมาหาพวกคุณตอนไหน พลังงานตรงนี้นะดูนะคะไพ่มีพลังงานนี้ next couple of years พลังงานตรงนี้อาจจะเป็น energy ที่เขาเรียกว่า อย่างที่ไข่บอกเลยอะไพ่มันมี Hangman กับไพ่ Strength ขึ้น คือมันไม่ใช่ว่าชาวธาตุน้ำตรงนี้บางท่านไม่มีคู่ มันมีเพราะไพ่ของคุณมี lovers แต่ว่าไพ่มันมีพลังงานที่มีไพ่ Strength กับไพ่ Hangman อยู่เพราะฉะนั้น energy รักมันก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นในเรื่องของห้วงเวลาบ้างเพราะฉะนั้นบางท่านตรงนี้คนโสดหรือว่าคนที่มีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาที่อิทธิพลลิงก์กันกับคลิปนี้มันสามารถใช้เวลาในระยะเวลาร่วมประมาณ 2-3 ปีได้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ดูนะคะไพ่มี energy แบบนี้ด้วย ว้าวไพ่มี energy มี April ในกองไพ่ตรงนี้ด้วย อาจจะเป็นพลังงานที่บางท่านอาจจะเกี่ยวลักษณะที่อยู่ในช่วงของเดือนเมษาอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะบางคนก็อาจจะเป็นพลังงานเมษาแบบเมษาตรงนี้มันยังไม่ถึงใช่ไหมฉะนั้นมันอาจจะเป็นเมษารอบที่จะถึงนี้หรืออาจจะเป็นเมษาในรอบหน้าๆนู้นก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้ขอเคลียร์ไพ่ตรงนี้ก่อน ขอดูพลังงานแอบดูพลังงานนี้นิดนึง ขอดูหน่อยว่าคนรักเก่าที่ชาวธาตุน้ำรออยู่ตรงเนี้ย คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำตรงนี้ที่เป็นคู่กันเนี่ยที่มีเกณฑ์จะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ ไหนดูหน่อยนะคะ ดูหน่อย คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำตรงนี้ที่ยังรอกันอยู่เนี่ย จะกลับมาหากันเมื่อไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกด้วย คือโอ้ by the end of the day คือมันจะเป็นการที่เขาเรียกว่า energy ตรงนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็นในช่วงของการจบวันในช่วงของการออกคลิปนี้ไป หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานนี้ sometime in the future ค่ะต้องบอกเลยว่าพลังงานของการกลับเข้ามาของรักที่เป็นอดีตแบบที่เป็นคู่กันในคลิปนี้ของธาตุน้ำอ่ะ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้ระยะของในช่วงที่เป็นระยะของวันหรือเวลามันใกล้เข้ามา แล้วไพ่ตรงนี้ยังมี energy sometime in the future ด้วยคือ มันหมายถึงว่าเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ๆ ที่ไม่ได้มีระยะที่แบบไกลมากขนาดนั้นแบบที่ไพ่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไพ่ข้างหลังก็มี energy ต่อมาที่แบบเห็นได้ชัดว่าเป็นพลังงานที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็น energy ของพลังงานธาตุน้ำในคลิปนี้นะคะ ก็มารับพลังงานบวกกันเยอะๆ แล้วก็ใครที่ต้องการจะ ดูดวงส่วนตัว หรือใครต้องการจะสั่ง wallpaper แอดมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมา ไม่ว่าจะแอดมาดูดวงหรือแอดมาสั่ง wallpaper ขอคนที่พร้อมโอนจองหรือพร้อมโอนสลิปสั่งเท่านั้น เพราะถ้าใครที่แอดมาแล้วเงียบหรือแอดมาแล้วไม่ได้มีจุดประสงค์ของการที่ต้องการดูดวงหรือต้องการ wallpaper อย่าแอดมา เพราะมันทำให้คนอื่นแอดมาไม่ได้ เพราะมันมีปัญหาไลน์ที่บางทีแอดเยอะๆแล้วมันเต็ม หรือมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ แล้วไข่ต้องมานั่งคอยเคลียร์ลบหรือบล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาให้พื้นที่คนที่เขาจำเป็นหรือด่วนหรือต้องการจริงๆ ใครที่แอดมาอย่างเช่นแอดมาแล้วเงียบแอดมาแล้วทิ้งเปล่าแอดมาแล้วแบบว่า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร หรือแอดมาคุยเรื่องอื่น อย่าแอดมานะคะ ขอความกรุณาเพราะไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่กันในครอบครัว กับไลน์ของคนที่ดูดวงและต้องการสั่งวอลเปเปอร์เท่านั้น นะโอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย เอเดน บ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย เอเดน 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 เอเดนแบบ เออ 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 เอเดน เออ <laughs> เอเดน เอเดน บ๊ายบาย